นมว่ะเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มุเจ้าเคยเห็นบ่ว่าอีหยังนี่มันคืออีหยังนี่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  บ้านข่อยเอิ้นว่านารีผลนะครับนี่ครับมักกะนารีผล นี่ครับเห็นบ่มันสิมีนมมีหยังคือจังผู้หญิงนี่เด้ <laughs> นี่เห็นบ่ เคยเห็นบ่ อยู่บ้านผมมีอยู่ต้นหนึงครับอยู่หลังบ้านนี่มาผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ แต่ว่ามันเพิ่งออกหน่วยนี่มันออกหน่วยเดียวปีนี้ <laughs> แห่งค่าต้น <laughs> นี่นี่นี่ เขาเรียกว่ามักกะนารีผลนะครับ ไม่ จะมีรูปทรงเหมือนผู้หญิงเลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ
โอ้ยหาในบ้านผมมีมาขายมันก็เลยเกิดว่า นี่มาบริจาคหยัง ตามภาพ
ว่ากันว่านาลีผลหรือมักกะลีผลเนี่ยเป็นพันไม้ตามความเชื่อจากป่าหิมพานต์เป็นพืชที่ออกลูกเป็นหญิงสาวงดงาม ซึ่งในวรรณคดีระบุไว้ว่ามักกะลีผลเมื่อสุกแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหญิงสาวรูปร่างสวยงามอายุราว 16 ปีขึ้นไป แต่ศีรษะจะมีขั้วติดอยู่ มีนิ้วมือทั้ง 5 ยาวเท่ากัน ผมยาวสีทองตากลมโตคอเป็นปล้อง ไม่มีโครงกระดูก แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ พวกเธอนะครับสามารถส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์จริงๆ ว่ากันว่าเหล่าบรรดาฤาษีที่ยังมีตัณหาอยู่เนี่ยก็มักจะออกมาออกันที่โคนต้นมักกะลีผลเพื่อรอผลสุก จากนั้นก็จะพากันแย่งกันเด็ด
นี่คือ มักกะนารีผลนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ โอ้โห จะมี ลักษณะเป็นผลไม้นะครับ แต่ว่าจะมีรูปทรง มีลักษณะส่วนทรงเหมือนผู้หญิงนะครับ นี่ครับ เรียกว่า นารีผลหรือมักกะนารีผลนะครับ จะพบเจอได้ที่ป่าหิมพานต์นะครับ อันนี้มีอยู่จริงนะครับ เห็นไหมครับ ดูกันชัดๆ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ มักกะนารีผลนะครับ ดูครับ นี่ครับ